ละครสั้น SC เรื่อง แคมปิ้ง มาแล้วจ้า เฮ้อ วันเนี้ยลงมา8 โมงสายเลยอ่ะ ก็เธอ ขนของมาไงมันก็เลยสาย เพราะว่าเราขนของ ก็ดูสิ กระเป๋าหนักมากเลยอ่ะ ใช่ โอ้โห ไปเราเดินจับมือไปด้วยกันดีกว่า แล้วแคมปิ้งมันอยู่ไหน ก็อยู่โรงเรียน ของเราไงล่ะ แคมปิ้งเหรอ ขอไปดูหน่อยสิ เฮ้ย อะไรอ่ะ สงสัยว่าคุณครูน่าจะจัดแล้วนะ รีบไปกันดีกว่า เป้า9 โมงแล้ว เรามาช้าอยู่นั่นแหละเพราะว่ากระเป๋ายิ่งหนักอยู่ โอ้โห ว้าว สวยจังเลย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เขาจะจัดสวยขนาดนี้ อือหือ คุณครูก็มาด้วย เด็กๆนักเรียนก็มา โอ้โห มีแม่กับลูกเล่นกันมาด้วย โอ้โห สงสัยจะอยู่โรงเรียนนี้นะ อ้าวเด็กๆ มากันแล้วเหรอจ๊ะ โอ้โห มาตรงนี้หน่อย คุณครูมีอะไรจะถาม อะไรเหรอครับ แคมปิ้งเนี่ยเราจะใช้เวลา 24 ชั่วโมง ค่ะ โอ้โห ใช้ 24 ชั่วโมง โอเค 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 อยู่ได้1 วันนะ ตอนกลางคืน ตอนเช้าพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรา เลิก แล้วเรา ก็จะ กลับบ้านไปพักผ่อน งานแคมปิ้งนี้จะมีงานเยอะมาก ให้หนูๆทำกันไปจ้ะ โอ้โห งานเยอะ งานของเราก็เยอะเหมือนกันใช่ไหม เอ้า เคนกับแบ็คมาแล้วเหรอ มาตั้ง 7 โมงอ่ะ เพิ่งตอนเช้าอ่ะ โอ้โห แต่งตัว เท่จังเลยนะ เฮ้ย ไปจับของดีกว่า แล้วคนอื่นจะนอนตรงไหน ก็นอนในบ้านหลังเนี้ย เขาเตียงนอนเยอะมาก โอเค เนี่ยเหรอสำหรับนอนสองคน ไปฉันนอนตรงนี้นะ ฉันนอนตรงนี้ โอเค เธอวางตรงนี้ใช่ปะ โอเค ฉันก็ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไร ฮะ ฉันคน โอ้โห คุณครูแมวก็มาเหรอ หืม ใช่แล้วหวัดดีไอ้หนูโอ้โห แต่งตัว เรียบร้อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ฉันให้คะแนน1คะแนนแล้วกันนะ โอเค อุ้ย น้องหมู มีด้วยเหรอเนี่ย สงสัยบ้านครูจะเอาหมู โอ้โห เด็กๆ หยุดค่ะ มัน ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลางานของเธอนะคะ โอเค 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 เชิญเดินชมต่อเลย อ๋อ มีน้ำให้เล่นด้วยอ่ะ เราเปลี่ยนชุดเล่นน้ำกันดีกว่า โอเค แต่งตัวเสร็จแล้ว โอ้โห เนี่ยเหรอน้ำ โอ้โห เดี๋ยวลองแช่ดูหน่อยสิ โอ้โห น้ำนี่ก็เย็นเหมือนกันนะเนี่ย จะใกล้โบแล้ว จะใกล้ถึงโบของฉันแล้วแฮะ โอเค แช่เสร็จแล้ว ทีนี้ฉันก็ต้องเปลี่ยนชุด ชุดอันเดิมเนี่ยแหละ โอ้โห ลืมบอกไปว่าตรงนี้โรงเรียนนี่นา โอ้โห เขาจัดแคมปิ้งกันตรงนี้ นี่ นายยินทำอะไรอ่ะ อ๋อ เรากำลังรอเธออ่ะ เราอ่ะ อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ อยากทำอะไรอ่ะ อยากเต้นไงเรา โอเค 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 เราเต้นก็ได้ เอาล่ะ เด็กๆ มีงานหนึ่งอันค่ะ เฮ้ย คุณครูน่าจะเรียกเรานะ อะไรเหรอคะ ฉันให้หนู ไออาหารสัตว์จ้ะ โอเค เฮ้ย มีอาหารสัตว์เหรอ โอเค นี่ไงฉันให้ละ อือหือ วัวมันกินน่ะ โอ้โห อร่อยไหมล่ะ โอเค กินหมดเลยเหรอเนี่ย งานที่เธอเสร็จแล้วจ้ะ แล้วหมูไม่ให้เหรอคะ มันกินเองนี่แหละ ไก่มันก็กินเอง แต่วัวต้องป้อนที่มันแน่นๆอะ ต่อไปงานพวกเธอนั่นก็คือ รีดนมของวัว งานที่ใครเสร็จแล้วก็พักได้ค่ะ หรือว่าจะเดินชมวิวก็ได้ค่ะ ฉันน่ะต้องมารีดวัวใช่ไหมเนี่ยครับ ใช่จ้ะต้องรีดนมวัว รีดดีกว่า เงี้ยว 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 นี่นี่นี่เธอ โอ้โหนี่เธอ อะไรอะอะไร มานี่มานี่มานี่จะให้ฉันทำอะไรอะ หืม ฉันมีเรื่องอะไรจะบอก ว่าที่เนี่ย ในป่าในแคมปิ้งใช่ปะเขาจะเรื่องเล่า เรื่องเล่า ผียังไงล่ะเรื่องเล่าของผีน่ะเหรอใช่ ตอนกลางคืนน่ะเดี๋ยวเราจะได้เล่ากัน โอเคโอเคโอเค ส่วนผู้หญิงคนนั้นเรากับผู้ชายคนนี้อ๋อแล้วเรื่องอะไรผีไง โอ้ผีเหรอโอเค ส่วนเธอก็ต้อง นั่งกับฉัน โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวตอนกลางคืนจำไว้ด้วยนะโอเค ฉันจำดีอยู่แล้ว อ๋อเหรอจ๊ะจะเล่าเรื่องผีกันเหรอ ครูให้เล่าได้จ้ะ ตามสบายของหนูหนู แต่ยังไม่เล่าตอนนี้นะคะ เพราะว่ายังเช้าอยู่ เฮ้ยต้องรอตอนกลางคืนนะโอ้โห ไม่มีใครมาเล่นบ่อนี้เลยเหรอ บ่อเนี้ยเอาไว้ตกปลา อ้าว ฉันลงไปแล้วนี่ไม่เป็นไรเล่นได้เอาไว้สำหรับตกปลา ฮะมันก็ไม่เป็นไร ฉันนึกก็ว่าลงได้ เด็กๆ งานของพวกเรา เสร็จแล้วนะจ๊ะ เหรอ เล่นรัวตั้งนานเนี่ย งานพวกเธอต่อไปนั่นก็คือ ปิดกองไฟก่อนค่ะ แล้วสำรวจก่อนนะคะ โอเค ปิดไฟใช่ปะงั้นผมปิดไฟ นะ งั้นที่สำรวจ ทุกคนเลยค่ะ ยกเว้นคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงลูก ยังไม่โตเต็มที่ค่ะ โอ้โห สบายใจเลยนะ อันเลิกใจ อ๋อ พี่มาทำอะไรที่นี่คะ มาแคมปิ้งกับหนูด้วยเหรอ แล้วน้องก็อยู่โรงเรียนกับนี้ใช่ปะ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย โอเคโอเค เราอยู่กับโรงเรียนโอ้ย แต่กระเป๋าของฉัน อุ้ยเอามา วางตรงนี้ เอาล่ะ ให้ไปสำรวจ โอ้สำรวจแล้ว โอเค ฉันจะ เฝ้าแล้วกันแต่มันติดอะ สำรวจเหรอ งานของทุกคนเลยใช่ปะต้อง อ๋อ สำรวจ ดีกว่า เฮ้ย ไปสำรวจกันดีกว่านะเพื่อน โอเค ท่านน่ะ แล้วก็พอสำรวจเสร็จ ก็ต้องการเฝ้าด้วยนะจ๊ะ เผื่อมีอะไร จะมาถล่มอ้าว แกก็อยู่ตรงนู้นใช่ปะ ใช่ นี่เธอ อะไรหรอ อะไรหรอ นี่เราไปสำรวจกันดีกว่าแม่ โอเค งั้นไปสำรวจก็ได้ ก็ตามฉันมา โอ้ย น่า เอาฉันติดจ้า ติด โอเคเธอตามมาตรงนี้ ดูตรงนี้ดีกว่า เห็นนกแล้วสวยด้วย หลาหลาหลา ไหนอะนกหุ้ยเห็นแล้ว นกอยู่ข้างบน บินกาบกาบอยู่นั่นแหละ นี่มันโคลา กาบกาบแล้วมันคือเป็ดนะเพื่อน อ๋อเหรอ โอเค คือเป็ด ว้า ฉันเองก็ต้องสำรวจกัน ส่วนไอ้คุณครูนี่ก็ลูก คุณครูก็ตลกเชียวนะ โอ้โหมึงอ้าแขนอ้าขาอะไรก็ไม่รู้ ยิงฝากตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวตอนกลางคืนน่ะ เอาล่ะจะใกล้ตอนกลางคืนแล้วนะจ๊ะ อ้าวตอนจะใกล้ตอน นี่เธอคุณครูแม่บอกว่าจะใกล้ตอนกลางคืนแล้วอ่ะ นี่มันก็บ่ายแล้วนะ เฮ้ย ดีใจจังที่จะได้ เรื่องเล่าอ่ะ ปิดก่อนอ่ะทุกคนเปิดกองไฟค่ะ เอาเธอเปิด เปิด ฉันเอาฉันต้องกระโดดค่ะ ฉันต้องกระโดดชึบ โอเค แต่แล้วครับ อ่ะ ให้พวกเธอ ชมวิวได้เลย อยากจะเล่นน้ำก็ได้ โอเค เราจะตกปลากินกันแม่อุ้ยเอา ไม่เอาอ่ะมันขี้เกียจตกตอนตกยากนะเว้ย มันตกยากตรงไหนอ่ะ ก็เพราะว่าปลามันตอดไง อันฉันจะขายกันแน่ ไม่เอา เราเล่นว่าวกันดีกว่าโอเค โอ้โหนี่ไงว้าววิฉันติดกับต้นไม้อ่ะนี่ไงเราตามมา นี่ไงว้าวว้าวโอ้โห ติดตา โอ้โหอันไหนว่าวของแกมั้งเนี่ยนี่ไงว่าวลูก เนี่ย อันเนี้ยอ๋อนั่นเหรอ แล้วอันไหนของเธอล่ะนี่ไงอันนั้นอ่ะ เนี่ยป้ายภาษาญี่ปุ่นอ่ะ อ๋อ โอเคโอเคโอเค เอ้ย เหมือนมันกำลังคุยกันอยู่เลยใช่แล้วมันกำลังคุยกันมันก็กลับไปบ้านแล้ว คุยแป๊บเดียว ใช่ใช่มันคุยแค่แป๊บเดียวว่ะ วันเวลาต่อมาเฮ้ย อ้าวนี่ใกล้มืด นี่ก็เริ่มมืดแล้วสิ ใช่ใช่ใช่อัน5 โมงแล้วนะ เอาล่ะให้ทุกคน เลิกทำงานได้แล้วค่ะ เขาบอกให้เลิกทำงานอ่ะ เลิกทำงานแล้ว โอ้โห เรียบร้อยอยู่เนี่ย เลิกทำงานแล้วเหรอ โอเคทุกคนหยุดเล่นหมดแล้วอ้าว ไปไปไปไอ้หนู อยากเล่นกับพี่ไหมอยาก โอเคโอเคมาเล่นกันตรงนี้ดีกว่า ว้า นี่ โอ้โห นี่เป็นแมวอ่ะ จมูกก็ยังเป็นสีชมพู ใช่ใช่ใช่จมูกของเราก็เป็นสีชมพูไง ประตูมันเข้าได้ปะไม่ได้อะสงสัยคุณครูน่าจะล็อกไว้นะ เจอเหรอไม่ใช่คุณครูคนนู้นน่ะยืน อยู่ตรงนู้นน่ะ เนี่ยเห็นไหมเสื้อเหลืองๆอ่ะอ๋อเหรอ โอเค เล่นกันดีกว่า เอาล่ะให้พวกเธอ เดินจะ ให้พวกเธอเตรียมของกินได้แล้วจ้ะ เตรียมของกินเหรอโอเค เราจะวางไว้ตรงไหนอะตรงกลางตรงเนี้ยเออตรงนั้นน่ะ โอเค จัดแล้วอือหือ ใช้จัดเหนื่อยมาก โอเค พวก เอาล่ะพวกเธอตามมา โอเคพวกเรานั่งกินกันดีกว่า เราอยากกินอะไร อยากกินอะไรดี อยากกินแซนด์วิชโอเคทุกคนเรากินกันดีกว่า อือหือ ฉัน กินแซนด์วิช ฉันกิน ฉันกินแตงโมฉันกินข้าวปั้นและฉันก็กินแอปเปิ้ล อือหือพวกเรากินอร่อยอ่ะ อือหือ เออกินอร่อยจังเลยนะ อือหือ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะคุณครูแม่โอ้ฝีมือคุณครูแม่อร่อยอ่ะ กินไปเถิดน่า เอาละ เฮ้ย ฉันน่ะขอเข้าบ้านก่อนนะจ๊ะโอเคโอเคโอเค ฉันก็เข้าบ้านดีกว่า นี่คุณครูเข้าบ้านกันหมดแล้วนะ เอาล่ะคุณครูเข้าบ้านกันหมดแล้วใช่ป่ะ เดี๋ยวเราอ่ะก็จะมารอ ทุ่มนะ โอเค เดี๋ยวฉันก็นอนในบ้านนู้นนี่แหละพอฉันกลับไปฉันจะนอนในบ้านนี่แหละ โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคนะ ไปเดี๋ยวเราอ่ะ มา ตอนกลางคืนอ่ะ ฉันจะเรื่องเล่า ไปเราอยู่บ้านไหนเนี่ยหลังเนี้ยหลังเนี้ยหลังเนี้ย อ๋อหลังเนี้ยเหรอ โอเค เราก็มานั่งเรื่องเล่ากันดีกว่า ไหม โอ้โห นี่เธอไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นก็ได้ ห่างไปแบบไหนอะ ห่างแบบเนี้ย โอเค ก็ได้ยินเสียงอยู่นะ ก็อยู่แล้วไงก็เพราะเราอยู่ใกล้ไง โอเค เรามานั่งเรื่องเล่ากันดีกว่า เรามาเล่าเรื่องเล่าผีกันดีกว่า วันหนึ่ง ตอนกลางคืน 1 2 2 ทุ่ม แล้วก็เธอนั้นได้ออกไปตามหา เพราะว่าหาหมาเธอได้หายตัวไป แล้วก็ อะไรอีกอ่ะ แล้วก็เธอนั้น ได้ออกไปตามหาเจ้าหมาอย่างที่ไกลมืด และเธอก็พบกับ สาวใครไม่รู้ผมยาว นั่งอยู่บนตรงนั้น แต่เธอนั้นก็เริ่มตกใจแล้วก็ไปหาเธอ แต่ว่าเธอคือวิญญาณที่เสียชีวิต อุ้ยอุ้ย กลัว แล้วก็ เธอนั้น ว่าเธอคือใคร แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ตอบว่า ฉันคือผีสาว นั่นเองแต่ฉันเป็นวิญญาณ แล้วเธอก็บอกว่า เจอหมาที่ฉันไหม เขาบอกว่าเจอ แต่นั้น เขาก็เป็นผี แล้วกินหมา อยู่ข้างๆ เธอก็เริ่มตกใจและหนีไป เหรอ โอ้โห ฟังเรื่องน่าดีเลยอ่ะ โอ๊ย ต่อไปฉันอ่ะนะ ตอนวันหนึ่ง เธอ ได้เสียงเอ๊ะอาร์คมาจากข้างบ้าน ไม่หมายความว่า ผู้หญิงคนนั้น เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ จู่ๆ เขาเหลือแค่แต่ตัว กระสือปะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่กระสืออ่ะ มันก็คือเธอนั้น โดนผู้ชายอาจรังแกเธอ เธอก็กลายเป็นวิญญาณ เธอก็เฝ้าบ้านอยู่ที่นี่ทั้งวัน ไม่ไปไหนสักนิดเลย และเขาก็เรียกเธอมาช่วย เธอก็บอกว่า เธอ ฉัน เธอคือใครอ่ะ ฉัน เขาก็บอกว่า อ๋อ ฉันเป็น วิญญาณที่บ้านเนี้ย แต่ฉันเสียชีวิตมาแล้ว ขอโทษด้วยนะ แค่นี้แหละจบ ฉันเอาเรื่องเล่าแค่นี้ออกมา วันเวลาต่อมา นี่เธอ ตื่นได้แล้ว อ้าว ฉันตื่นแล้วน่ะ แล้วเมื่อคืนเราไม่ได้ไปนอนเต็นท์ใช่ปะ ใช่อ่ะ ฉันเผลอหลับไปเลย แต่ก็ฉันเผลอหลับไปเลยอ่ะ อ้าว เธอก็เผลอหลับไปเลยเหรอ โอ้โห หลับไปเลยอ่ะ นี่ตื่นได้แล้ว อ้าว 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 เราไม่ได้นอนหลับในเต็นท์ สวยแล้วอย่าลืมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยเราก็ได้เรื่องเล่าน่ะ โห แต่งเก่งจริงๆเลยนะพวกเองอ่ะ เออ เราเป็น โห แล้วเมื่อคืนน่ะ สนุกไหมอ่ะ สนุกอ่ะ เป็นวิญญาณอ่ะ ของฉันก็เป็นวิญญาณเหมือนกันนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับปังจังด้วยนะคะ บ๊ายบาย แต่มันจะมีภาค 2 นะคะ